แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้มีข่าวดีจากกระทรวงแรงงาน ส่งของขวัญปีใหม่ ให้ผู้ใช้แรงงานกู้เงินผ่านสหกรณ์ออมทรัพย์ดอกเบี้ยต่ำ วงเงิน ห้าสิบ ล้านบาทนะคะ กระทรวงแรงงานมอบความสุขช่วงเทศกาลปีใหม่โดยด้วยโครงการเงินกู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงานวงเงิน ห้าสิบ ล้านบาท ดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดห้าศูนย์ ต่อปี ช่วยเหลือผู้ใช้แรงงานที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ ในสถานประกอบกิจการและรัฐวิสาหกิจ กู้ผ่านสหกรณ์ออมทรัพย์ได้คนละ หนึ่งแสน บาท และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะ เผยว่าเทศกาลปีใหม่เป็นเทศกาลแห่งความสุขที่พี่น้องแรงงานทุกคน นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยว่าเทศกาลปีใหม่เป็นเทศกาลแห่งความสุขของพี่น้องแรงงานทุกคน และถือเป็นนิมิตหมายอันดีในการส่งต่อความสุขให้ผู้ใช้แรงงานรัฐบาลโดยการนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พร้อมทั้งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีที่กำกับดูแลกระทรวงแรงงาน ได้เห็นชอบให้กระทรวงแรงงานจัดหาของขวัญปีใหม่ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องผู้ใช้แรงงาน โดยกระทรวงแรงงานได้มอบให้กรมสวัสดิการและคุ้มครอง แรงงานออกประกาศคณะกรรมการบริหารกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน เรื่อง โครงการเงินกู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน เพื่อช่วยเหลือให้ผู้ใช้แรงงานที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ ในสถานประกอบกิจการและรัฐวิสาหกิจ สามารถเข้าถึงการบริการเงินกู้ของกองทุน ผู้ใช้แรงงานในการนำไปลงทุนประกอบอาชีพเสริม เพื่อพัฒนารายได้ให้แก่ตนเองและครอบครัว โดยประกาศนี้บังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปนะคะ โครงการนี้มีวงเงินในการดำเนินโครงการ ห้าสิบ ล้านบาท มีระยะเวลาในการยืมคำขอกู้ตามโครงการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม หกห้า หรือจนกว่าจะมีสหกรณ์ออมทรัพย์ใช้บริการครบตามวงเงินที่กำหนดนะคะ ซึ่งสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการหรือในรัฐวิสาหกิจ สามารถยื่นคำขอกู้เงินจากกองทุน เพื่อนำไปให้บริการเงินกู้แก่ผู้ใช้แรงงานที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ได้ไม่เกินแห่งละ สิบ ล้านบาท ในอัตราดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดห้าศูนย์ ต่อปี ระยะเวลาการส่งชำระคืนสูงสุดไม่เกิน สาม ปี โดยผ่อนส่งเงินต้นพร้อมดอกเบี้ย เงินกู้เป็นรายเดือน พร้อมกันนี้ผู้ใช้แรงงานที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์กู้ได้ไม่เกินคนละ หนึ่งแสน บาทนะคะ นายนิยมสองแก้วอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกล่าวเพิ่มเติมว่าสหกรณ์ออมทรัพย์ที่ประสงค์เข้าร่วมโครงการ สามารถยื่นคำขอกู้เงินต่อกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน โดยมีคณะกรรมการดำเนินงานสหกรณ์ทั้งคณะและผู้ปฏิบัติหน้าที่ ผู้จัดการสหกรณ์เป็นผู้ค้ำประกันการกู้เงิน ในส่วนของอัตราดอกเบี้ยเงินกู้สหกรณ์ออมทรัพย์ที่เข้าร่วมโครงการ ต้องให้บริการเงินกู้กับสมาชิกโดยกำหนดอัตราดอกเบี้ยต่ำกว่าอัตราดอกเบี้ย ประเภทเงินกู้สามัญที่เรียกเก็บจากสมาชิกไม่น้อยกว่าร้อยละ สองจุดสองห้า ต่อปีนะคะ และในกรณีที่มีปัญหาในการดำเนินการตามประกาศนี้ ให้นำเสนอคณะกรรมการบริหารกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานพิจารณาเป็นกรณีไป ผลการพิจารณาของคณะกรรมการบริหารกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานให้ถือเป็นที่สุด ทั้งนี้หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถติดต่อกองสวัสดิการแรงงาน กลุ่มงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก หก ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด ศูนย์ นะคะ อัปเดตล่าสุดจากกระทรวงแรงงานส่งของขวัญปีใหม่ให้ผู้ใช้แรงงาน กู้เงินผ่านสหกรณ์ออมทรัพย์ดอกเบี้ยต่ำวงเงิน ห้าสิบ ล้านนะคะ